สวัสดีจ้า มาพบกับช่องอุทัยพรมแสนปังอีกแล้วเนาะจ้า จ้า จากคลิปที่แล้ว เฮาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าเฮาเตรียมแปลง เตรียมแปลงสิปลูกหอมบั่วเลยเฮาใส่อิหยังแด่ เฮาก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะจ้าว่าเฮาต้องผสม ผสมปุ๋ยคอก แล้วก็ผสมแกลบ แต่ของเฮาเที่ยวนี้เฮาบ่ใส่ปุ๋ยคอก เพราะว่าปุ๋ยคอกเฮายังบ่ทันได้จืดได้จางจ้า เฮาก็เลยผสมแต่แกลบ คลิปที่แล้วนี่ใส่แต่แกลบจ้า บัดนี้มื้อนี้เฮาก็พร้อมที่สิปลูกแล้ว ก็เลยสิมาถ่าย เอฟ ซี เบิ่งว่า ก่อนที่เฮาสิลงแปลงปลูกนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดแด่เนาะจ้า เฮาเฮ็ดเตรียมแปลงจั่งใดแด่ก่อนสิปลูกนี่ ไปชมกันเลยจ้า จ้า คลิปที่แล้วเฮาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮาก่อนที่เฮาสิปลูกนี่แปลงเฮาเตรียมแบบใด ก็คือเฮาเอาแกลบ แกลบดิบจ้ามาผสมกับดิน ดินเฮาก็ใส่ให้เต็มเข่งจ้า ใส่ให้เต็มเข่งแล้วเฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แปลงนี้เฮาคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เฮาสิมาทำการปลูก ก่อนที่เฮาสิปลูกนี่ก็คือเฮาสิมารดน้ำให้ชุ่มจ้ะ รดน้ำให้เปียกชุ่มเลย มื้อนี้เฮาใช้อั่นโซลาร์เซลล์ แดดออกอย่างจ้าเลยจ้ะ เทิงพ่อบ้านเพิ่นก็ย้านนั่น ย้านบ่เปียกดี เพราะว่าแดดเทิงแดดเทิงบดจ้ะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยฉีดไปพร้อม จ้ะ แดดก็อ่อนลง ร้อยเจ็ด เจ็ดสิบเข่งเนาะ ร้อยเจ็ดสิบเข่งจ้ะ แดดบ่มีน้ำก็บ่มาแล้วจ้ะ นี่ล่ะคือปัญหาของการใช้โซลาร์เซลล์ก็เทิงดีเทิงบ่ดี ข้อดีข้อเสียก็มีจ้ะ คันแดดมาน้ำก็แห้ง แดดบ่มาก็หยุดไป อากาศก็บ่เป็นใจปานใดมื้อนี้ จ้ะ บ่ทันได้เปียกอยู่ รดให้เปียกชุ่มเลยจ้ะ เพราะว่าเราปลูกเทื่อแรกนี่ก็คือ <laughs> มาแล้วแดด <laughs> แดดมาแล้วหนีแดดก็สิบ่ทัน <laughs> คันแดดมา น้ำก็ไหล แดดบ่มาน้ำก็บ่ไหล เอ้า โอ้ แดดจ้าแล้วบาดนี้ แดดจ้าน้ำก็แห้ง จ้ะ มื้อนี้เราสิลงแปลงปลูก อั่น เราสิปลูกตอนแลงพู้นล่ะจ้า แต่ว่ามันมี มีแดดช่วงนี้เราสิรดน้ำ รดน้ำแปลงปลูกให้ชุ่มก่อนจ้า ย้านบ่ทันแดด พ่อบ้านก็ได้สายยางก็มาฉีดซอย เพราะว่าเทิงแดดเทิงอั่นบดจ้ามื้อนี้ อากาศก็บ่เป็นใจปานใด อั่น เราปลูก มื้อนี้เราสิบ่ปลูก อั่น คลุมฟางจ้า เราสิผสมแต่แกลบใส่ดิน ผสมแกลบใส่ดินแล้วก็คือสิลงแปลงปลูกเลย เพราะว่าปลูกแบบนี้นี่ก็สิง่ายจ้า ง่ายจั่งใด ง่ายเพราะว่าเวลาเราปลูกนี่รากเขาก็สิลงฮอดดินฮอดพื้นจ้า แต่ว่าถ้าเราปลูกใส่ฟางนี่ต้องใช้ความประณีต เป็นหยังคือต้องใช้ความประณีต เพราะว่าฟางนี่เวลาถูกน้ำเขาก็สิยุบตัวลงไป ถ้าเราปลูกบ่ดี เวลานั้นเขาก็สิเด้งขึ้นมา รากก็สิลอย ถ้ารากลอยนี่ โอกาสสิติดก็ยากจ้า แต่ปลูกแบบนี้ก็สิง่ายกว่ากัน จ้า นี่ก็คือแปลงปลูกที่เรารดน้ำไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้า เราก็สิรดเปียกๆแบบนี้ให้ทั่วเบิดซุเข่งจ้า มื้อนี้เราสิปลูกแบบบ่ใส่ฟางจ้า ก็คือปลูกไปซะก่อนจ้า เราก็สิเอาฝุ่นมาใส่ทีหลัง เพราะว่าฝุ่นของเราอยู่ในเข่งนี่มันมีแล้ว มื้อนี้สิลงปลูกซะก่อนจ้า สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งว่าพ่อบ้านเพิ่นสิปลูกเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดแด่จ้า นี่แหละจ้าคือแปลงปลูกของเรา คือเรารดน้ำไว้แล้วเรียบร้อย เปียกชุ่ม เรา เราปลูกเทื่อแรกนี่ก็คือต้องให้น้ำเปียกชุ่มจ้า เราปลูกใส่เข่งนี่น้ำก็สิไหลผ่านดี ก็คือบ่มีน้ำขังจ้า จ้า ก่อนอื่นก่อนเราสิปลูกก็มาเบิ่งต้นพันธุ์ของเราก่อนเนาะจ้า จ้า หลังจากที่เราถอนหอมออกมาจากแปลงแล้ว เราก็สิมาเตรียมต้นพันธุ์ เตรียมต้นพันธุ์เพื่อที่สิลงปลูก จ้า ต้นพันธุ์ของเราก็บ่งามคักปานใดดอกจ้า เพราะว่าเราก็เหลือถอนขายอยู่คักเนาะจ้า เราก็สิมาตัดราก ตัดราก แล้วก็สิตัดใบ เพื่อที่สิไปลงปลูกในแปลงปลูกของเรา มื้อนี้สิตัดสั้นจ้า ตัดสั้น สั้นประมาณนี้ล่ะจ้า จ้า อันของเรานี่เราปลูกเทื่อละต้นจ้า ก่อนสิปลูกก็คือว่าเราสิเอาออกมาเป็นอันนี้จั่งซี้ อันใดที่เราฉีกบ่ได้ก็บ่ต้องฉีกออกจากกันจ้า ปลูกสองไปเลย เราสิใส่หลุมละต้น ต้นละหลุมจ้า จ้านี่ก็คือต้นพันธุ์ส่วนหนึ่งที่เราเตรียมไว้แล้วตัดแต่งไว้แล้วจ้า ปลูกหลายจ้า อั่น เราเตรียมแปลงสิปลูกอยู่ร้อยกว่าเข่งก็เลยใส่ต้นพันธุ์หลายจักหน่อย ได้สามกะละมังแล้วบ่ทันได้พออยู่ ก็สิเตรียมให้มันพอจ้ามื้อนี้ เตรียมแล้วแล้วเราสิเอา อั่น ไปพักไว้จักคืนหนึ่งซะก่อน เพื่อที่สิให้เขาแข็งตัว สิให้เขาติดง่ายง่ายให้เขาแข็งซะก่อนจ้า เราเฮ็ดแบบนี้แล้วไปพักไว้คืนหนึ่ง มื้อรุนมาตอนแลงแลงค่อยสิปลูกจ้า อั่น เราสิใส่กะละมังไว้แบบนี้ บ่ใส่น้ำหลาย คันใส่น้ำหลายสิเฮ็ดให้เขาอ่อน ใส่น้ำพอท่วมรากน่ะจ้า ให้ทั่วรากก็พอ ใส่นิดเดียวจ้า ใส่นิดเดียวก็พอ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะสิเฮ็ดให้ต้นลำต้นเขาเน่า ใส่ให้ทั่วรากก็พอจ้า จ้า นี่ก็คือต้นพันธุ์หอมบัวเลยของเราจ้า มื้อนี้เราสิปลูกหลาย เตรียมต้นพันธุ์ไว้ ต้นพันธุ์นี้เราเตรียมไว้แต่มื้อวานนี้จ้า ก็คือว่าเราตัดราก ตัดรากตัดใบ แล้วก็เอา อั่น เอาน้ำใส่เล็กน้อยจ้า แล้วไปตั้งไว้ในหม้องร่มร่ม
ต้นสีแข็ง
จ้า ต้นเขาก็สิแข็งขึ้นมา แข็งแรง เขาเอิ้นว่าปล่อยให้เขาใช้เวลาเซ็ตตัวจ้า คืนหนึ่ง แล้วมื้อรุนมาช่วงแลงแลงเราค่อยปลูกจ้า นี่แหละจ้าคือต้นพันธุ์ของเรา บัดนี้ก่อนเราสิปลูก เราสิปลูกแบบใด เราสิใส่หลายปานใด ก็คือจ้า กอหนึ่งนี่มันสิมี สิมีหลายต้นเนาะ สิมีหลายต้น แต่ว่าเราสิปลูก เราสิแยกออกมาจ้า ปลูกออกมา เราสิดึงออกมาปลูกใส่ อั่น หลุมละต้นจ้า เข่งของเรานี่สิเป็นเข่งเบอร์หก เราสิใส่อยู่ห้าต้น สิพอดีกับการแตกกอเลยจ้า
ได้แยกก็ได้
อั่น หอมบัวเลยนี่ถ้าสมมุติว่าอันใดแยกบ่ได้ก็คือเป็นจั่งซี้ก็คือ เอาลงไปเลยจ้า อันใดแยกบ่ได้เราก็บ่แยกจ้า แต่ว่าอันใดที่เราดึงแยกออกได้นี่ก็คือแยก
แยกง่ายๆ
แยกง่ายง่ายอันใดดึงออกก็คือ อั่น อันละต้นละต้นไปเลยจ้า เสียบปักลงไปพอประมาณ
ข้อมือ
ประมาณสองข้อมือจ้า
ประมาณนิ้วหนึ่ง แขนนี่
สองข้อมือเรา ไอ้ที่นี่ถ้าสมมุติว่าเราลงเลิกหลาย หอมก็สิขึ้นยาก
เอาให้เขาติดให้เขาอยู่น่ะ
จ้ะ ให้ต้นเขา อั่น ให้ต้นเขาปักอยู่ว่าจั่งซั้นล่ะไป ถ้าเราลงเลิกหลายก็สิบ่ บ่อยากแตก บ่อยากแตกกอ เขาขึ้นยากว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ ปักลงให้พอดี กะว่าบ่ให้ต้นล้มก็พอจ้ะ เราปลูกแบบนี้ก็คือว่า อั่น ปลูกง่ายกว่าที่เราปลูกใส่ฟาง ถ้าปลูกใส่ฟางนี่ ห่าลางเทื่อตอนที่เราปลูกใหม่ใหม่นี่ เราสิรดน้ำให้ชุ่ม ถ้าฟางแห้งนี่ เขาสิดีดขึ้นมาจ้ะ โอกาสรอดก็สิน้อย น้อยกว่าปลูกแบบนี้ ปลูกแบบนี้นี่โอกาสรอดก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ พ่อบ้านเลาก็สิค่อยปลูกเล่นไป ปลูกแบบนี้เร็วดีอยู่จ้ะนี่ ปักดำไปเลยคือจั่งเราดำนานี่ล่ะ ถ้าต้นใดน้อยใดหยังเราก็ใส่สองก็ได้จ้ะ เราตัดสั้นจักหน่อย ตัดรากตัดใบ เพื่อที่สิให้เขาปลงใหม่ รากนี่ก็ปลงใหม่ให้เขาหากินได้ เพราะว่ารากเก่าเขาก็หากินมาโดน ปักดำแบบง่ายง่ายเลยจ้ะ มื้อนี้ปลูกร้อยเจ็ดสิบเข่ง ก็ใช้ต้นพันธุ์หลายจักหน่อย ของเรานี่สิเน้นเป็นสีขาวเด้อจ้า เพราะว่าสีขาวนี่สวนอื่นเพิ่นบ่มี แต่สวนของเรานี่สิมีสีขาวจ้า สีขาวนี่ข้อดีนี่มีหลายอย่างอยู่จ้า หนึ่งต้นใหญ่ใบหนา สองก็คือสิบ่ค่อยออกดอก ถ้าสีแดงนี่ออกดอกแล้วถ้าเราบ่ขยายนี่ก็สิน้อยสิกุดลงไปเลยจ้า สีแดงออกดอกช่วงหน้าหนาว แต่สีขาวโดนโดนปีสิออกดอกเทื่อหนึ่งจ้า สิคือหอมแบ่งเลยต้นสีขาวนี่สีสิบ่มีแดงปนเลยสิเป็นสีขาวล้วนเลยจ้า อันเดียวนี้นี่เป็นที่นิยมก็คือสีขาวนี่ล่ะจ้า คนนิยมปลูก เป็นหอมบัวเลย หอมบัวเลยนี่สิบ่ลงหัวจ้า สิแยกกอปลูกไปเรื่อยเรื่อย ก็คือเราปลูกเทื่อเดียวเก็บกินตลอดเลยล่ะจ้า กินได้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนปลูกยามใดขยายยามใดก็ได้จ้า ปลูกใส่เข่งแบบนี้นี่ง่ายต่อการดูแล หนึ่งก็คือบ่ได้เอาหญ้ายูหลายจ้า สองก็คือว่าเราอยากเอาไปไว้หม้องใดก็ไว้ได้จ้า ไว้ข้างเรือนข้างครัวไว้หม้องใดก็ได้ ย้ายง่าย ยกย้ายง่ายจ้า เข่งเบอร์หก บ่ได้หนักอิหยังมากมาย จ้า อันนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ปลูกแล้วแล้วจ้ะนี่ ก็สิเป็นจั่งซี้ เราปลูกแล้วแล้ว เข่งละห้าต้นจ้า เข่งละห้าต้นห้าต้นเราก็ปลูกไป ปลูกเราก็ปลูก ปลูกง่ายง่ายธรรมดาแบบนี้ล่ะจ้ะ ตอนปลูกนี่ปลูกบ่ยาก แต่ว่าเราปลูกหอมบั่วเลย เราบ่ต้อง อั่น ใจร้อนจ้ะ คันเราใจร้อนนี่ ฟ้าวไปใส่ปุ๋ยเคมีรึไปใส่อิหยัง คันเขาเค็มนี่ มันก็สิยุบลงไปเลยจ้ะ เราปลูกไว้แบบนี้แล้วเราก็สิรดน้ำมื้อละเทื่อ รดน้ำมื้อละเทื่อ เราก็สิรอให้เขาตั้งตัวซะก่อน ประมาณสองอาทิตย์จ้ะ สองอาทิตย์เขาก็สิแทงยอดขึ้นมาหลายเติบ แล้วก็รากเขาก็สิเดินดี แล้วขั้นตอนต่อไปเราค่อยสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกจ้าว่า หลังจากสองอาทิตย์ไปแล้วเราต้องมาเติมอิหยังแด่ ปลูกสูตรของเรานี่บ่มีกักจ้า สามารถนำไปปลูกกินปลูกขายก็ได้เลยนี่ ปลูกคือจั่งพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะจ้า เราเสียบลงไปเลย หลุมละต้นหรือสองต้นก็ได้ คันมันน้อยเราก็ใส่สอง คันมันใหญ่ธรรมดาเราก็ใส่หนึ่งจ้า ไอ้บัดยามนั้นเขาสิไป อั่น แตกกอออกเองจ้า จ้า คลิปนี้เราก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอุทัย พรมแสนปังแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมาลงให้เบิ่งใหม่ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดแด่หลังจากสองอาทิตย์ไปแล้ว เราต้องเอาอิหยังมาเติมแด่เขาค่อยสิงามเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า